สวัสดีวันลอยกระทงค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ หลายๆพื้นที่ก็มีการจัดเตรียมงานแล้วก็บางคนก็เตรียมกระทงที่จะไปลอยกับแฟนหรือว่ากับเพื่อนแล้วนะคะ เราก็เหมือนกันทุกๆปีก็ไปลอยกระทงในแม่น้ำนะคะ แต่ว่าปีนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปลอยกระทงกลางป่า เราก็จองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็จะไปนอนโฮมสเตย์ที่บ้านแม่นะเชียงดาวนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางนะคะทุกคน อันนี้จะให้ดูนะคะ ป้ายถ้าบ้านแม่แมะเนี่ยจะไปขวามือนะคะ ก็จะมีเป็นยูเถื่อนนะคะ บ้านต้นไม้เฉยชีวานะคะ ที่ไปทางบ้านแม่แมะนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยที่เป็นโฮมสเตย์ของเราจะไปด้านนี้นะคะ ก็คือบ้านแม่นะนะคะ จะเลี้ยวซ้าย นี่ค่ะ ป้ายโฮมสเตย์ของเรานะคะ บ้านมานอนดอยนะคะ ไปอีกสามกิโล ไปเดินทางกันต่อค่ะทุกคน วันนี้เราพักที่บ้านมานอนดอยโฮมสเตย์นะคะทุกคน ที่พักเนี่ยจะอยู่ขวามือจะติดกับไร่ชาโฮมสเตย์ ตอนนี้ก็ถึงที่โฮมสเตย์ของเราแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็ขนของไปเก็บที่ห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เช็คอินแล้วแหละ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องของเราค่ะ โฮมสเตย์ที่นี่นะคะ เขาก็มีบ้านแบบหลายหลัง อันนี้ก็พักได้ สี่ถึงหก คนนะคะ แต่ของเราเนี่ยเป็นบ้านสำหรับสองคนนะคะ จะอยู่มุมนู้นนะคะทุกคน เป็นบ้านไม้ไผ่ เนี่ยค่ะ บ้านพักของเรานะคะ หลังนี้ก็จะมีสองห้องนะคะ ติดกัน วิวด้านหน้านี่เป็นลำธารเลยนะคะทุกคน ทุกหลังเนี่ยก็คือหันหน้าหาลำธารหมดเลยนะคะ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย เย็นเย็น อันนี้เจ๊เขากำลังยุ่งกับใต้ดินอยู่นะคะทุกคน <laughs> มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องกันค่ะทุกคน ว้าวทุกคนห้องพักสะอาดมากค่ะ แล้วก็แบบน่ารักนะคะ เขาใช้นี่ถังน้ำมันนะคะ มาทำเป็นโต๊ะนั่งแบบสวยเก๋ไก๋ เตียงนอนก็สำหรับสองคนนะคะ ในห้องเนี่ยก็มีมุ้งกันยุงให้ แล้วก็มีพัดลมนะคะ ที่นี่จะไม่ใช้แอร์นะคะ เพราะว่าอากาศเย็นตลอดปี นี่มีหน้าต่างมุมนี้ด้วยค่ะ เปิดออกมา บรรยากาศดีมากเลย ไปะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะทุกคน ในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ อุ้ยดีอันนี้ดีมากเลย เพราะว่าที่เนี่ยอากาศหนาว ในห้องพักนะคะ ก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่แขวนผ้าให้ ราคาที่พักของที่นี่นะคะ คนละแปดร้อยบาท รวมอาหารเช้าเย็น อาหารเย็นก็จะเป็นเมนูหมูกระทะนะคะ หน้าห้องนะคะ เขาก็มีโต๊ะกินข้าวให้หนึ่งตัวนะคะ ทุกคน ของเราเยอะนิดนึง ของกินเยอะ <laughs> ที่นี่เขาก็ให้เอาหมามาพักได้ด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> ทำไมล่ะ เข้ามาสิ แล้วลักกี้กลัวเหรอ มาเร็ว อืม ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคนบรรยากาศแบบดีมากเลย เดี๋ยวจะเดินลงไปชมใกล้ๆริมลำธารนะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจะต้องลอยกระทง <laughs> เดี๋ยวลงไปดูกัน ว้าว แบบสวยมากเลยค่ะทุกคนที่พักตรงนี้แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย ไอเดียเขาเก๋นะคะทุกคน เอาจากเก่านะคะ มาทำเป็นโต๊ะ ที่นี่แบบอยู่กลางป่าจริงๆนะคะทุกคน คือต้นไม้แบบต้นใหญ่มากเลย อยู่ในโฮมสเตย์นี่นะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ต้นใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นที่พักนะคะ อันนี้น่าจะเพิ่งทำเสร็จ มุมนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อยู่ริมน้ำ ว้าว
อ่าเมื่อกี้ตาดีนะ มองเห็นเต็นท์อยู่ด้านในกระโจม โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแคมปิ้งนะคะ มาพักตรงนี้
มาแล้วค่ะหมูกระทะของเราค่ะทุกคน นี่ ได้เยอะมากเลย อันนี้เป็นหมูกระทะสำหรับสองคนนะคะ ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีแถมข้าวผัดให้ด้วย เป็นข้าวผัดหมูนะคะ แล้วก็ นี่มียำใบชาด้วยค่ะทุกคน กินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปลอยกระทงในลำธารกัน นี่ทุกคนดูกระทงของเรา มันคือจระเข้ วันนี้จะพาจระเข้ไปลอยนะคะทุกคน <laughs> ไป ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าคะทุกคน เพราะว่ามันมืดมากเลยในลำธาร <laughs> แต่ว่าเรามีตะเกียงมานะคะทุกคน นี่ตะเกียงของเราไว้ส่องนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามืดหรือเปล่า ถ้าแบบตรงลำธารมันมืดก็อาจจะไม่ลงไปลอย <laughs> วันนี้เราจะพาขี้เกียมนะคะ ไปลอยกระทง <laughs>
เอาขี้เกียจมาลอยกระทง
ไม่ใช่จระเข้ทุกคน <laughs> ขี้เกียจ โอ้อากาศแบบตอนกลางคืนแบบเย็นมากเลยค่ะทุกคน ทั้งโฮมสเตย์นะคะ วันนี้มีเราสองคนนะคะ พักที่โฮมสเตย์
มีลาวค่ะลาว
<laughs> มีเราสองคนนะคะ พักวันนี้เหมาโฮมสเตย์ไปเลย อ่า ตรงนี้ก็จะมีนี่โคมลอย สวยมาก ไปค่ะทุกคนลอยกระทง <laughs> มืดมากเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ป้าบ่ได้เหรออ๋อ <laughs> ไปละ <laughs> ไปละ จม ทุกคนคะ อากาศตอนเช้าๆแบบเย็นมากเลย ต้องหาอะไรอุ่นๆกิน เดี๋ยวจะกินโอวัลตินร้อนๆ แล้วก็เอาขนมปังปิ้ง เมนูอาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มหมู ก็มีไข่ต้มให้นะคะ ขนมปังปิ้ง แล้วก็โอวัลตินกาแฟ ที่พักที่นี่นะคะ บรรยากาศดีห้องพักสะอาดแล้วก็อาหารอร่อย แนะนำเลยนะคะ Baan Manon Doi Homestay วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมภาพบรรยากาศสวยๆของที่พักที่นี่นะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย